กินปากมึงอะ
โอ้ยอีเหี้ย แม้น้ำตาสิไหล
เดี๋ยวเขาจะด่าเอา เป็น
พอแล้ว
ผู้สาวอะไร กินละมุด <laughs> กูไม่ได้กินปากมึงหรอกเลยกูไม่ได้กินละมุด
หอมหึงหึง
หอมหึงหึงเจ๊
ผู้สาวปั่นจักรยานโอ้ผู้สาวซ้ำน้อยโอ้ผู้สาวซ้ำน้อย
นอนก็
ขณะนี้เรากำลังจะย่างไปนะฮะ ให้เบิ่งสภาพอากาศค่ะหวีมึงเอามากูยังบ่ได้หวีผม
มึงรวบเอาเด้
เออ
อุ้ยกูลดเยอะอยู่เด้
ผอมเติบอยู่
แต่ตูดไม่มีเลย
ตูดแบน
ตูดแบนเนาะคนตูดแบน
กูเหมือนกันกูไม่มีตูด
ตูดปอด ตูดปอด
แม่น ดากแบน
ดักแบน
มีแต่พุงนี่แหละ
มีแต่นม
หืม
มีแต่นมกับพุง
มีด้วยเหรอ
นี่ไงปลาสอง
มันก็บ่แซ่บสิ
เดินอินเดอะฟอกอนซี
อีลินมันขึ้นไลฟ์สดอยู่
โอ้ยขี้เกียจตอบกูไลฟ์เลย เฟซบุ๊ก
อ้าวบัดยางสิกูบ่ได้ใส่รองเท้าเกือบกัดกูเด้นี่ แล้วหนูจะดำไหมเนี่ย
เออ
สภาพไกลไหม
ไกลอยู่
โว้
เดิน เดินมั่งเถอะ
เดี๋ยวกูจะผอม คือบ่แซ่บบ่ติ๊ก กูจะบอกว่ากูไม่ใช่
ฮะ อะไรนะ เป็นอย่างนะ
กูบ่ได้ไป
<laughs> โอ้ย
มา
ไป